แอฟไปตรวจเช็คมะเร็งเต้านมเป็นประจำทุกปีค่ะ และแอฟก็พาคุณแม่ไปด้วยนะคะ แอฟให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆเลยค่ะ เพราะแอฟมีลูกเล็ก แอฟก็รู้สึกว่าแอฟต้องดูแลตัวเองให้ได้ดีที่สุด เพื่อเราจะได้มีชีวิตอยู่กับเขาไปอีกนานๆค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะไปหาคุณหมอเนี่ยเราก็สามารถตรวจเช็คเป็นประจำได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ เพื่อเราจะได้รู้ว่าเต้านมของเราเนี่ยมีอะไรที่ผิดปกติไปไหม คือถ้ามีอะไรที่ผิดสังเกตเราจะได้รู้ตัวได้เร็วค่ะ
หนูรักคุณแม่ หนูอยากให้คุณแม่ดูแลสุขภาพค่ะ
แอฟขอชวนคุณแม่แล้วก็ผู้หญิงทุกๆคนเนี่ยไปตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมกันนะคะ เพราะเต้าต้องตรวจ
เต้าต้องตรวจ